โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่GarryKai Channel นะครับผมวันนี้ <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราก็จะไปกินเนื้อ
เพราะว่าเรามีเจ้ามือเลี้ยง วันนี้เรามีเจ้ามือเลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ร้านเนื้อแท้ของบังโตนะครับผม อยู่แถวตรงหนองจอก นะตอนนี้ก็นัดกับเพื่อนไว้ตอน บ่าย 2ตอนนี้เวลาบ่าย 2แล้วเรายังไม่ถึงร้านเลยไม่รู้จะโดนด่าเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ร้านเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้เราก็ได้มาถึงร้าน เนื้อแท้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนะฮะร้านก็ตั้งอยู่ในปั๊มปตท.นะครับผมแถวตรงหนองจอกนะฮะ ดูสิ โอ้ นี่ไงล่ะร้านอยู่ข้างหลังผมนี่นะฮะ เนื้อแท้ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในร้านกัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรง หน้าร้านเนื้อแท้แล้วนะครับผมนี่ ชื่อร้าน นี่ นี่ครับวันนี้มีผู้สนับสนุนครับ
สวัสดีจ้า
ป้านัท
เบอร์หน้าข่าวว่างๆเลย
หน้าขาว เดี๋ยว รอผู้อุปถัมภ์อีกหนึ่งท่านครับผมยังไม่มาตอนนี้น่าจะไปเข้าห้องน้ำ มาแล้วนะฮะตอนนี้ผู้อุปถัมภ์เรากำลัง เดินมาครับ ไปแล้วเข้าไปแล้ว
4 ใบ500 บาท มาที่หายแล้วโง่คณิตศาสตร์ด้วยเถอะ
มาแล้วนี่คือผู้อุปถัมภ์ของเราครับผม ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะแต่ก็
ที่เด็กไม่ได้มาถามว่าเราไม่ได้เราเป็นคนไม่เก่งคณิตศาสตร์
รู้ปะนัด ก็เนี่ยถามไฟฟ้าให้ฟ้าตอบได้ทันทีเลย ใบละ 120
นี่ครับผมเนื้อ โอ้โหโทมาฮอค
โอ้มันใหญ่มากนู่น
นี่
เฮ้ยข้างหลังมันมีปลาคาร์ฟด้วยนะ
ฮะ
หลังโน้นมีบ่อ
บ่อปลาคาร์ฟเหรอ
เออ
โอ้ย นี่นะครับผมเนื้อที่เราจะได้กินกันวันนี้นะฮะ สุดยอด
เอาเลือดไหม ผู้สั่งงานเหมือน เอาแบบเลือดไหม
นี่ก็เป็นเนื้อที่เราจะกินกันนะครับ โอ้ย โอ้ย
เอา
ผม
medium
ชิ้นใหญ่มาก
ครับชิ้นใหญ่ครับผม
นี่ครับ
ปกติกิน
อืม
medium เอา well done กินสุกกินสุก
ตัวนี้เป็นทีโบนนะครับผม
จัดไป ครับพี่
อยู่ที่500ครับ510 กรัมนะฮะ
ครับ ทีโบน
ครับผมเป็นทีโบนครับรับความสุกเป็น
อันนี้เอาเป็น medium rare ค่ะ
medium rare medium rare นะครับ
อันนี้เอาเป็น medium
ครับเครื่องเคียงนะครับเลือกได้2อย่างนะครับมี4อย่างนะครับ มีผัดผักน้ำมันมะกอกขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายมันบดครับ เลือกได้ 2อย่างนะครับ
อ่า
เอามันบดไหมมันบดหนึ่ง มันบดหนึ่ง แล้วก็ จะกินอะไร ขนมปังกระเทียม ขนมปังกระเทียม
ขนมปังกระเทียมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ
อีกอย่างหนึ่ง
มันมีอะไรบ้างนะยาย
มีผัดผักน้ำมันมะกอกขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายมันบดครับ
ผักมัน ไม่เอา แล้วก็ เอาเป็นไฟก็ได้
เฟรนช์ฟรายนะครับ
นี่อันเท่านั้น
นี่ชิ้นหนึ่งนะครับ ribeye
ครับ อันนี้คืออะไรครับลิปอาย
เป็น ribeye ครับผม
โอ้ย
ใช่สแกนเมนูดูได้เลย
ยอด
ตัวนี้ก็จะเลือกได้2อย่างเหมือนกันครับ
ครับ
เมื่อกี้ไออันนี้คืออะไรนะคะ
ทีโบนครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเคียงมัน
เครื่องเคียงจะมีเฟรนช์ฟรายกับ สักครู่นะครับ
ขนมปังกระเทียม
ครับผมขนมปังกระเทียมครับผม
อ๋องั้นอันนี้เอาเป็นมันบด มันบดกับเฟรนช์ฟราย
ได้ครับ
เดินเข้ามาไม่มีใครทักเลย อะไรเหรอ
ไม่ได้ใส่แมส ใหญ่มาก
เดี๋ยวเท่านั้น
เทียบดู <laughs> ปิดนะ
เป็น medium rare เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็น medium ค่ะ
medium rare เป็นเครื่องเคียงเป็น
อันนี้เป็น medium เครื่องเคียงเป็น มันบดกับเฟรนช์ฟราย
medium นะครับ
ครับผม
มันบดเป็นไฟรายนะครับ
ทีโบนเป็น medium rare
ครับผม
ขนมปังกระเทียมกับเฟรนช์ฟราย ขอดูเมนูหน่อย
ไหนฮะ อันนี้ เราต้องสแกนอันนี้เพื่อดูเมนูใช่ไหม
ใช่
ครับผมต้องสแกน QR code นะครับ
แม่จัดไป แม่จัดไป
ดูกับป้านัทก็ได้
โอเค
เอาไปดูกัน เดี๋ยวดูกันนั้น
<laughs> ยังไม่มา
คืออะไร อ๋อ มันดี้ เอามันดี้ซีซ่าสลัด
นี่ครับเวลาเราดูเมนูเราก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปสแกนบาร์โค้ดนะครับผม
ซีซ่าสลัดนะครับ
ทางด้านโน้นด้านหน้าป้านัทนะครับ สังเก
<laughs>
ตหน้าป้านัทด้วยหน้าป้านัทหน้าหลบหน่อยครับบังบาร์โค้ดหลอกหลอกหลอก นี่ ก็จะเป็นเมนูครับผม
มีเมนูให้ดูครับผม
เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะต้องการกินแบบไหนอะไรยังไงครับ
เราสั่งสเต็กไปแล้วสอง
นี่ครับ ทุกอย่างอยู่ในบาร์โค้ดในกระดาษใบนั้นเดียว <laughs> อยู่ตรงนี้
มึงกินไม่ได้ มึงกินเนื้อไม่ได้ นี่เอาแซลมอนมีแซลมอนพาสต้า
เรามาถึงที่แล้วเราก็ต้องจัดเข้าไปให้ถึงที่ครับ
เอาเป็นสเต็กแซลมอนไหมล่ะ
นี่
กิน
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเมนูที่เรา
กินด้วยกัน
เห็นกัน
เดี๋ยว
สปาเกตตี้ก็ทำน่ากินมา
จะกินไหม
โอ้ย
โน
เพียบเลย
มีปลาเค็ม กับแซลมอน
นี่ฮะแต่วันนี้เรามาเราอาจจะไม่ ได้กินครบหมดทุกเมนูนะฮะถ้ากินหมดทุกเมนูสงสัยเราอาจจะตายแน่
ไม่มีตังค์จ่าย
แต่เราก็กินครบเมนูไม่มีตังค์จ่าย
อันนี้พาสต้า
เราก็อาจจะเลือกกินเฉพาะบางเมนูก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวกันไปครับ
ของหวาน อ้าวทำไมไม่เห็นสเต็กแซลมอน
อันแรกเลยสเต็กแซลมอนตับดี
นี่ริบอาย
มึงด่าสักทีดิ
หา
เดี๋ยวแป๊บนึง
มา
ป้าเจิญ
นี่บรรยากาศในร้านนะครับ
ทำอะไรอยู่ เสียงดังไปปะวะกู
มากินข้าว
ไม่ได้ยิน
มากินข้าวมากินข้าว ได้ยิน
นี่น้ำมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำ refill นะครับนี่คือน้ำมะนาว
น้ำชามะนาวครับ
มาใกล้ๆกูหน่อย
นี่น้ำมะนาว
อันนี้ชา
นี่ไป อ้าวนี่
แกงน้ำเปล่า
ชามะนาว เป็น refill นะครับผม แก้วก็ไม่เล็กนะใหญ่
เหยียดมันให้
เข้าไหมเข้าหนูเลย
เอาหน้า
เข้าหนูเลยเห็นไหม
อย่าบูกี้หลานแม่
นี่
ทำไมฟ้าแตกต่าง
ความแตกต่างของแก้วใช่ไหมหรือว่าของน้ำ
ทำไมเขามาเป็นคู่กันหมดเลย
ไม่เท่ากันมันแค่เป็นสีมันหลอกตาเฉย
เท่ากัน ใช่
ชามะนาว
ชามะนาวเออชามะนาวชามะนาว
ชามะนาว
ดีนะเอามาแค่ตัวเดียว
ไหนรีวิวชามะนาวหน่อยครับ
ถ้าเอามาอีกตัวหนึ่งตีกันตายแน่เลย
รีวิวชามะนาวหน่อยรสชาติเป็นไงชามะนาว
รสชาติก็
รสชาติเป็นไงฮะไหนลองเป็นไงฮะรสชาติ
โอ้ยเปรี้ยวมากเลยค่ะ
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
รสชาติแต่ชามะนาวคล้ายๆน้ำเปล่า
เป็นไงฮะเป็นไงคล้ายๆน้ำเปล่า มันคือน้ำเปล่า
น้ำแร่จากเทือกเขาเอล
คือเขาแอล
ขอเอล
เดี๋ยวนะ อ่ะไปถ่ายรูปให้หน่อย
นี่มาแล้วครับหนึ่งเมนู
ส้มตำหอมมาก
เดี๋ยวนะ
ส้มตำเป็นไงฮะ
เอาที่เจียมาเจีย
ปานาเป็นไงหอมเหรอหอมไหม
ส้มตำหอมมาก
หอมมะนาว
หอมเลย
พี่ช่วยหน่อย
นี่คือส้มตำนะครับจากร้านเนื้อแท้นะ ว้าว
ถ้าผ่านตรงนี้มันเนี่ยจะว่าปะ
ไม่น่าจะผ่านประตูอะไร
มาแล้วอีกหนึ่งเมนูครับอันนี้อะไรปะเนี่ย
มันดี้ไก่
อลังการ
โอ
ข้าวมันดี้ไก่มัน้จะเป็นข้าวเม็ดเรียวๆเหมือนข้าวอินเดีย
ย อ๋อ
หมุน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 ดิหมุนดิหมุนดิ
มันจะเหมือนข้าว อินเดียเหรอ มันดี้ไก่โอ้ย
เออ
โจ๊กเนื้อไม่ขิงนะครับผมขออนุญาตวางนะครับ
ครับ นี่ โจ๊กเนื้อไม่ขิงอุ้ย แต่ละเมนู เด้อ นี่เครื่องเคียงของอะไรอ่ะข้าวมันนี่ไก่อ่ะ
เอาอะไรมาเคาะจานให้มันเล็กลงดิ
ข้าวมันนี่ไก่ เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เลิศมากเลยค่ะ
ใคร
โอ
จะกินด้วยไหม้
ย
เอาหน้าเลย
โอ้ยใหญ่เท่าหน้าเลย
ถ่ายยังถ่ายรูปยัง
นี่นี่นี่
ถ่ายสิถ่ายสิ
เห็นกูหยิบโทรศัพท์แล้ว
นี่ข้าวอันนี้ข้าวโจ๊กโจ๊กเนื้อ
ระวังหก
ได้อยู่
หอม โอ้ย สุดใหญ่ เดี๋ยวเรารอเมนูอื่นๆอีกนะครับยังมีอีกเยอะเลยที่เราสั่งไปนะครับ
มากอ่ะคือได้เลย
กำไรอยู่ที่สเต็กหมดเลย
เดี๋ยว ปานัทเอาใหม่ดิอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไก่ชิ้นเท่านี้
ไม่ไก่ชิ้นเท่าหน้าเลยอ่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
100กว่าบาท
ดูดิ เท่าไหร่นะ
ใหญ่มาก100 กว่าบาท
โอ้วัดดิปะเนียวัดดิ
โอ้ my god
เท่าหน้าเลยค่ะ
โอ้ย100 กว่าบาทคุ้มมากนะ
เออ
คุ้มมันเดี๋ยวคุ้มจริงเดี๋ยวคุ้มจริง
เป็นป้าของไอ
จริงนะ
เบลเลอร์เลยอ่ะ
ริ
ไหน
โอ้ my god
<laughs> โอ้ my god
โอ้ my god
ทำไมถึงเรียกว่าป้านัท
เป็นคนที่กินด้วยฝีมือ
ไม่เป็นไร
บายมาก
นี่โจ๊กเนื้อ
คือแบบว่า มันร้อน นี่นะคะโจ๊กเนื้อค่ะ
เต็มคำโจ๊กเนื้อ
ไม่แปลกใจว่าทำไมคนก็ถึงชอบมากิน
ไหนแม่ลองดิ เป็นไงแม่รสชาติ
หอม
หอมไหม
หอม
หอมมาก
ไม่แปลกใจว่าคนทำไมคนก็ถึงมากิน
ลองเลย
จริง
อ่ะไหนลองชิมส้มตำส้มตำเป็นไงครับ
เดี๋ยวดิแป๊บนึง
หมัก
อืม
เป็นไงบ้างปะเนี่ย รสชาติ
ได้
ได้
ได้ได้แหละ
นี่ ป้านัทไก่เป็นไง
ยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมหน่อยเป็นไงบ้างอยากรู้รสชาติ
รสชาติไก่นะฮะเราก็จะไปชิ้นใหญ่นิดนึงเพราะเราเป็นคนชอบคำใหญ่คำโต
โอ้ย ใหญ่มาก
มีข้าว
นี่ค่ะ แบ
อร่อยนะ
นี่นะคะ
มาที่หน้านะคะ ไปค่ะหมับ
สองใบ
เป็นไงบ้างครับป้านัท
หอม
หอมเหรอเนี่ยขนาดยังไม่ได้กินยังได้กลิ่นหอมมากเลย
หอม ข้าวหอมมาก
มันเป็นข้าวเหมือนเป็นข้าวอินเดียใช่ไหม
อ่า
โอ้
เม็ดมันจะเรียว
สุดยอด
ไก่ไม่เหนียว ดี ดีเลยอ่ะ
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี
ดีพูด
ๆอะไรนะ
คือดีมากเลย
นี่ป้านัท
แม่โจ๊กแม่โจ๊กเป็นไงโจ๊ก
ค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีอะไร
พูดไหม
โจ๊กหอม
หอม
หอมเนื้อ
เครื่องเทศมันเยอะเออ
ไม่เคยกินที่ไหนเลยโจ๊กเนื้อ
ใช่
คน
ที่เนี่ยครั้งแรก
เลยมึง
นาน
ชอบข้าวอ่ะข้าวหอมอ่ะ
ไหนป้านักขออีกคำดิ
ข้าวหอมมาก
ข้าวหอมมาก
หอมจริง
เน้น
เหมือนข้าวหอมมะลิไหม
ไม่
ไม่เหมือน
พามพาม
หอมมาก
ไม่ขำด้วย โจ๊ก
จบ
ไม่ลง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 
ไก่ชิ้นละโตนะ
มาพอให้
กินส้มตำยัง
ดูหน้า ดูหน้า
มันดีดีมาก
ทุกคนเลยนะ
ต้องกิน
ไข่
ข้าวหอมมาก
มาแล้วอีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ซีซ่าสลัดจ้า
ซีซ่าสลัด อู้ นี่มาพร้อม น้ำซอส น้ำสลัดเนาะอันนี้
น้ำซอส
น้ำซอสน้ำซอส โอ้
จะออกไหม ปึ๊บเอ้ย
โอ้ ฝั่งนั้นก็ยังแบบมุมมับมุมมับกันอยู่นะฮะ <laughs> โอ้โห
เน้นกับข้าว
อลิซาเบธเธอสั่งอะไรไป
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เหรอ
สปาเกตตี้อะไรพูดดีๆ
สปาเกตตี้อะไรคะ
คาโบนาร่า
Yes carbonara yes
ของปามาเป็นแบบว่าอันสุดท้ายแบบว่าตลอดที่มากิน
ไม่แน่นะ เดี๋ยวมาแล้ว
เราจะมาดูว่า มันจะมาสุดท้ายหรือเปล่า
ทำไมเขาปกติมาตอนไหน ปกติมาทีไรก็
สุดจานสุดท้ายแล้วพอก็ต้องมานั่งดูคนอื่นกินก่อนที่ของเขาจะมา
ก็ดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาคนสุดท้ายเราก็กินให้คนอื่นดูบ้าง
แล้วเขาก็บอกว่ารีบๆกิน
นั่นไง ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละ เนี่ย เป็นเพราะอย่างนี้แหละ เห็นไหมเป็นเพราะอย่างนี้นะ <laughs> ว้าว อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ข้าว
ข้าวมันนี่ไก่
ข้าวหมกไก่
อืม
ข้าวมันไม่รู้ทำไง
มันเป็นข้าวเหมือนข้าวอินเดียใช่ป่ะ หอมๆอ่ะ
สีเหลือง
อินเดีย
เหลืองแดงคืออะไร
อืม ขมิ้นมาก
ข้าวหมกไก่ได้วัฒนธรรมมาจากอินเดียไม่ใช่เหรอ
อืมหอมเครื่องเทศมากครับทุกคน บอกเลย นี่ นี่ มาแล้ว
เคี้ยวอีนี่ไปอ่ะ
เบอร์เกอร์
ตามมาแล้วสปาเกตตี้ฉันเล่า
หนีอ่ะ
สปาเกตตี้หนูอีกแล้วยังไม่มาอีกแล้วใช่ไหม
ที่แบบว่า
เดี๋ยวทุกอย่างตามมายกเว้นสปาเกตตี้
หักอันนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวสลัดไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวทุกอย่างตามมายกเว้นสปาเกตตี้
มึงเอาน้ำมึงลง
อืม
ขออนุญาตนะครับผมคือในตัวของ ribeye ครับผมเครื่องเคียงลูกค้าสั่งเป็นมันบดไปใช่ไหมครับ ต้องแจ้งลูกค้าว่าตอนนี้มันบดยังไม่ได้ครับจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ
มันมีอะไรบ้าง
มันจะมีเป็นผัดผักน้ำมันมะกอกครับขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายครับไข่ดาวข้าวเปล่าเส้นพาสต้าไข่ออนเซ็นแล้วก็สลัดผักรวมครับ
เอาเส้นไฟไปแล้ว
เอาอะไรก็ได้
เออ
ไปเพิ่มเหรอ
เอาเป็นขนมปังกระเทียมกัน
ครับผมเป็นขนมปังกระเทียมทั้งสองอย่างนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
อืม
ได้เลยนะ
เบอร์
มากูถ่ายให้แป๊บนึง
เบอร์เกอร์
เขาถ่ายหรือยัง
มึงอยากให้อีสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะ
มา นี่เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายในอันก็ไม่ได้เล็กนะครับผมใหญ่มากดูเท่านิ้วเลย
สงสาร มึงเห็น energy มันสองคนตอนอยู่บนรถมึงกินอันนี้ด้วยเหรอ
อ่ะ อลิซาเบธ รีวิวหน่อยสิเป็นไงบ้าง
มันคืออะไรนะพริกไทยดำ
รสชาติก็
แบบร้อนอ่ะขนาดมันยังจับไม่ติดเลยเนี่ยมือยังจับไม่ติดเลยร้อนอ่ะ
รสชาติก็
อร่อย
อร่อย
อร่อยอย่างนี้ดิ
เค็ม
เค็มๆเนี่ยจิ้มซอสนะ เอาไหม
ร้อน
มีเกลือด้วย
เดี๋ยวกูเคลียร์โจ๊กก่อนนะกูก็กินไม่หมดหรอก
ใหญ่เท่าเป็นไฟนะเราอ่ะ
หมายถึงดั้งจมูก
มึงต้องเคลียร์อันนี้
สุดยอด
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ลูกค้าได้หาครบยังครับผม
ยังค่ะ
ยังครับ
ขาดคาโบนาร่าป่ะครับผม
ใช่ค่ะ
ที่เดียวนะครับผม
พี่อะมึงอายได้เท่านี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวกูให้500 มึงอ่าน
จะให้อัพไง
แต่ว่าอาได้
จะอัพยังไงอ่ะ
ได้เปล่าได้เปล่า
โหดูมันไม่ใช่เล็ก
มีมารยาทแต่ไม่อ้า
ๆนี่เดี๋ยวป้าเนียจัดการให้บับ
เจโดยังกะเค้ก
จับไปเด้อ
ใหญ่มากอ่ะ
แต่ดาอ้าได้นะเนี่ย
แต่ดาก็กินไซส์ธรรมดาอันนี้มันบ้าบิ่น
ไม่ใช่
อะไรที่มันเป็นเนื้อ
แต่ดาทำแบบนี้
อ่ะ
มันทำน่ากินกว่าที่เป็นหมูเป็นไก่
จะอีกไหม
ใช่
มาก
จะอีกครึ่งไหม
ดาทำแบบเนี้ย
อีกครึ่งก็ได้อ่ะ
ดาแปะแบบเนี้ย แล้วมันก็ลงแล้ว
ตอนซื้อกลับมันก็ไปแงะแบบนี้แหละอ่ะ
เอามือกดเลย
โอ
ก้ดแล้วหนีบ แล้วงับ
โอ้โห
ค่ะ
อ้าว
นี่เราจะดูข้างในกัน
โอ้
โอ้
เออตัดไม่หมด เอาไหม
นี่
อ่ะมึงอ่ะมึงกินให้หมดคำนี้นะ
อ่ะ ได้500
ไม่หมดหรอก
บับ
แล้วมึงบอกให้ตาไก่งับเลย มันบอกตาไก่งับเลย
เป็นไงบ้างแม่
อร่อย
อร่อยนะขนมปังนุ่มเนาะ หอม
เนี่ยลองดูตรงนี้ดู
แยกนะครับเป็นทีโบนนะครับผม
มาแล้ว
ครับเดี๋ยวเป็นไฟตามมานะครับผม
ครับผม
พี่คะ พี่มีถ้วยเล็กๆไหมอ่ะ
มีครับผม
หนูอยากเอามาย้ายส้มตำเพราะว่าจานมันใหญ่มาก
ไม่มีจานใหญ่กว่านี้ไหม
โอ้ยทีโบนนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวนะแล้วอีเฮียนี่ไม่แดกเนื้อแต่ถ่ายเนื้อนะ
นี่ครับผม ใหญ่มาก ว้าว
แต่เขาจัดจานสวยมาก
นี่ครับทีโบน
ไม่เขาเลือกพัสดุจานได้ดีมาก
ดูน้ำฉ่ำๆของเนื้อที่มันออกมาเลยครับ
น้ำมัน
น้ำมัน
โอ้อลิซาเบธ
อ๋อขออนุญาตชิมอันนี้ โมอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ทีโบน
ทีโบนขออนุญาตชิม มา เพียวๆนี่ให้ดูแค่นี้นะเนื้อครับผม นี่
ฉ่ำ
ลองก่อนลองก่อนลองก่อน ขออีกคำครับ อันนี้ขอเนื้อมันๆนิดนึง
โอ้
ติดมันนิดนึง โห
คาโบนาร่าอันนี้ลูกค้าสั่งคาโบนาร่ากี่ที่ครับ
ที่เดียว
มาแล้ว
จิ้มเกลือจิ้มเกลือ
นี่ต้องจิ้มเกลือด้วยเหรอ
นิดนึงใช่นิดเดียว
เกลือต้องเม็ดตัวใหญ่มากเลย
ใช่
นี่อันนี้พร้อมกับมันนิดนึงครับ ใส่ปากพร้อม
มันจะแปลกจากเมื่อกี้เพราะว่ามันมีเกลือ
นุ่ม นุ่มครับใช้ได้เลยสุดยอด
ให้ลูก
ในที่สุดมาแล้ว สปาเกตตี้ของหนูอลิซาเบธ
เป็นไฟของทีโบนนะครับผม
ครับผมพี่ผมขอจานอีกใบได้ไหมครับ
การแบ่งนะครับผม
ได้ครับ อ่ะเป็นไงบ้าง
อร่อย
สปาเกตตี้
ไม่ทันกินเลยลูก
นี่สปาเกตตี้วับ
อร่อย
ขอบคุณครับ มาแล้ว
แบ่งให้หน่อย
อร่อยอ่ะ นานๆเคยกินนานๆจะกินที
เมื่อก่อนไม่กินเนื้อนะมึง
ไม่เคยกินเนื้อเลยอะ
มาอยู่กับมึงอะดิก็เลยกิน
นี่แหละปนัดเป็นไงนิ่งมากเลยนะเราอะ ไก่ยังไม่หมดเลยนะเนี่ยใหญ่มาก100 กว่าบาท
กินมันใหญ่
ใช่ป่ะ
ไม่พอ
ดูดิ
กินมา2 ปีแล้วไว้ไม่หมดเลย
ครับปึ๊บอันนี้อะไรครับพี่
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เป็นสเต็ก ribeye นะครับ
สเต็ก
ความสุก medium นะครับเสิร์ฟคู่ขนมปังกระเทียม2ที่ครับ
ครับผมนี่ความสุกแบบ medium ครับไม่เป็นไรพี่
โอเค ขออนุญาตพื้นที่นิดนึง
ครับผมได้ครับพี่วางให้เลยครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
มีโต๊ะใหญ่กว่านี้
นี่อันนี้คือ
ribeye
ribeye ความสุก medium นะครับผม ว้าว ชิ้นไม่เล็กอ่ะ ชิ้นไม่เล็กอ่ะ บอกเลยว่าชิ้นไม่เล็ก ใหญ่มาก ว้าว ป้าเนียลองให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยากให้ป้าเนียเป็นคนลอง
เดี๋ยวกันนะคะ
เคยกินแล้ว
นี่ก็คือเป็นสเต็กมาจาก ธงประเทศอะไรวะเนี่ย
เทือกเขาเอล
ออสเตรเลีย
โอ้โห ชิ้นใหญ่ อันนี้เป็น medium ค่ะ ชมพูชมพู
ระหว่าง medium กับ medium rare มันต่างกันยังไง
rare มันจะแดงแดงกว่า
แดงกว่านี้ใช่ไหม
จะเป็นเลือดเลย
โอ้โห
พี่คะโต๊ะไม่พอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
เอานั้นนะบิด เป็นอีกแนวหนึ่ง
ปึ๊บ
ได้ได้
โอเค ปึ๊บ
พี่คะโตไม่พอแล้ว
เข้าไป
ตัวนี้มันใหญ่สุดแล้ว
โอเคครับพี่อันนี้ก็
จานมันใหญ่ครับปลามันนิดเดียว
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ได้ครับพี่ได้แล้วนี่คือสเต็กแซลมอนนะครับผม
โอ้คือปิดซอยเรียน
ยอดอ่ะ
ฉันจะกินแล้วนะ
เรายังมีอันนี้คือ ribeye เป็นไงบ้าง ribeye นิ่มไหม
มันนิ่มมัน
หอม
มันนิ่ม
คือ
มันนิ่มพอกันเลย
นี่ต้องถามคนสำหรับที่ชำนาญการเรื่องเนื้อนะครับผม
อันนั้นน่ะของมึง
โอ้แต่เฟรนช์แต่ไอ้
นันโนก็ขอกินด้วย
สเต็กแซลมอน
นี่นี่นี่รีวิวรีวิวรีวิวเร็ว
อันนี้คืออะไร อ่ะไหนอันนี้เบ็ด
ด้วยนะ
ชิมซิเป็นไงบ้างคะ ยังเดี๋ยวเพิ่งเข้าเอง ยังไม่ทันเคี้ยวเลยเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มองกล้องเลยลูก
มองกล้อง
เค็ม
เค็ม
เพราะว่าจิ้มเกลือไง
จิ้มเกลือ
อร่อยมากเลยทุกคนรู้ไหม
อลิซาเบธเธอต้องใส่ energy เข้าไปในนี้
อร่อยมาก
มันต้องอย่างนี้ อร่อยเวอร์ เธอต้องแบบดูนะคะอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะใส่ปากนะคะ
อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมนูที่เราสั่งไปก็เท่านี้ก่อนถ้าสั่งเยอะกว่านี้สงสัยคงจะ กินไม่หมดนะฮะอันนี้ก็เป็น ตัวไม่พอมากกว่า อ่ะก็จะมีนี่ครับนี่สเต็ก
ยังวางพอ
สเต็กแซลมอนนะครับผมอันนี้อะไรนะ
ทีโบ
ทีโบน
แล้วกินได้
ทีโบนอันนี้ ribeye แล้วก็สลัดนะครับผม อันนี้เบอร์เกอร์บ้าบิ่น
พิซซ่า
ใช่กูได้ยินเป็นพิซซ่า
ไก่
ไก่
ยังมีโจ๊กตรงนี้นะโอ้ต้องผ่านมากเลยอ่ะ
โจ๊กโจ๊ก
หลบอยู่มุม
หมดแล้ว
น่าสงสาร
โอเคนี่ก็เท่านี้นะครับผมเมนูที่เราสั่งไปถ้าสั่งมาเยอะกว่านี้ก็คงจะแบบว่าไงครับถ้าสั่งมาเยอะกว่านี้
ไม่พอค่ะ
โต๊ะไม่พอ
นี่คือใหญ่ที่สุดในร้านแล้วมันไม่ใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่แล้วค่ะ
โอเคครับว่า
เร็วเร็ว
3 2 1 ไป
สำหรับวันนี้นะคะเราก็กินแบบว่าอิ่มกันมากเลยนะคะ ที่ร้านเนื้อแท้นะคะ
วันนี้เราได้กินเนื้อแท้กันที่นี่
แบบเยอะมาก
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
สุดยอดเลย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ให้กับช่อง
GarryKai Channel
โอเคยังไงฝากกันไว้ด้วยครับวันนี้GarryKai Channel บ๊ายบายไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
กันกลับบ้าน back home